ลงเงินล้านเงินแสนแล้วพี่น้อง ไผสิไปกล้าทำ แม่นไผสิไปกล้าเฮ็ด แม่นบ่เจ้า ก็ย่างมาขยับ ขยับ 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 ย่างมาหาขนำแม่ออมสินหั้นแหละ แล้วก็ว่า ลงมานี่ ลงมานี่ ว่า ต่อไปไม่เอายาฆ่ากุ้งลงไป ไม่ต้องเอายาฆ่าปูไปลงกุ้งฆ่าอีกนะ ว้า จังสันก็ยังเว้า แม่ออมสินตกสะเง้อว่า เอ้า ไปฆ่าตอนไหน ไปฆ่าตอนไหน แม่ออมสินถาม ไปฆ่าตอนไหน เพราะว่าหยัง เขาอะบ่หย่าบ่เซา คันอยากฮ้ายใส่ไผ เขาพูด เขาเว้าถึงแม่ออมสินแล้ว เขายังฝังมกฝังใจว่าแม่ออมสินนี่เป็นคนเอายาฆ่ากุ้ง ก็แม่ออมสินจังเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านและทุกคนเด้อ บ่แม่นสิอยากหาเรื่องหาความดอก เขาไปด่าคนนั้น ไปด่าคนนี้ ไปเว้าคนนั้นนี่ จะเอาคลิปมันลงเฮ็ดหยัง ไปเอาคลิปมันลงเฮ็ดหยัง มันเป็นคนฆ่ากุ้ง เอ็น เนรคุณจังซั้นจังซี้ ยังเว้าใส่ข้อย ก็ข้อยจังว่า จังสิออกมาเว้านี่แม่นเว้าดอก ข้อยก็มาปกป้องข้อย ข้อยบ่ได้เฮ็ด ข้อยบริสุทธิ์ใจ ย่างเข้าไปด่าข้อย ถ้าไม่คิดเห็นนั่น ผัวมึงเนี่ย กูไม่ให้มึงเดินเล่นอย่างนี้หรอกว่ะ ปืนกูเจาะหัวแล้วว่ะ เว้าจังซี้ ข้อยหาอัดใส่วิดีโอไว้เรียบร้อย ถ้าเพิ่นยังเว้าอีกบาดนี้นะ ข้อยสิเอากระโตคลิปของเพิ่นน่ะไปให้เจ้าหน้าที่เลยแหละ เพิ่นยังบ่ฮู้จักบ่ มื้อนั้นข้อยบังเอิญ ข้อยถือโทรศัพท์อยู่ในมือข้อยอยู่ ทุกคนก็ว่า แต่ข้อยบ่ได้ให้ไผเบิ่งดอก ข้อยอยู่ในใจข้อยเนาะ เพิ่นว่า เอ้า กัน มึงนี่ เนรคุณว่ะ มึงเป็นเอายา อัน เป็นคนเอา มึงไปฆ่ากุ้งกูทำไม ว่าจังซั้นก็ยังเว้าสุเจ้า อันนี้แหละพี่น้อง เรื่องทั้งเรื่อง อันนี้แหละ แม่ออมสินเคยไปอยู่บ่อกุ้งนั้น เคยไปอยู่มาหลายปีพี่น้อง มื้อนี้เล่าแบบใจเย็นๆ เล่าแบบนางเอก นางเอก แก๊งนางเอกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แก๊งใหม่แล้วเด้อ อันนี้เป็นแก๊งนางเอกเด้อ นางเอก นางเอกเดินเดี่ยว นางเอกเดินเดี่ยว ผ่านมามีน้ำหูน้ำตา นำพวกผีปอบนี่ ผีปอบ เพราะว่าผีดิบนี่มันไล่กิน มันไล่กินทุกคน จนบ่มีผู้ใดจักพอคนพี่น้องอยู่ในบ่อกุ้งอันนั้นค่ะ หม้อละลก หม้ออเมริจี ออกฮ้อน ออกลน ออก โอ้ย เนี่ยมันเอากระดูกพ่อกระดูกแม่มันเข้าในห้อง พ่อน้าที่เคยเชิงมันน่ะ เคยปีมันน่ะพี่น้อง FC ที่บอกว่าให้เว้า ให้พูดน่ารักๆ หน่อย สมเป็นนางเอกหน่อย <laughs> โอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่แนะนำมา ขอให้เจ้าร่ำ ขอให้เจ้ารวย ขอให้เจ้าเป็นเศรษฐีมีเงิน คิดสิ่งใดขอให้สมความมาดปรารถนา ขี่เครื่องบินก็ให้ปลอดปลอดภัย นั่งรถก็ขอให้ถึงฝั่ง ขอมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีเงินมีทอง ขอให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อ ที่ชมแม่ออมสิน บ่ชมกะดูแลตัวเองนั่นละ คันบ่ไผบ่ชมแม่ออมสินกะให้ดูแลตัวเองนั่นละ <laughs> โอ้ย สนุกสนานพี่น้อง บ่ต้องเครียด มาคุยกับแม่ออมสินเนี่ย อันนี้แหละ หนังภาค 11 ไผอยู่ในบ่อกุ้งค่ะพี่น้อง ไผอยู่ในบ่อกุ้งค่ะ คันไผได้ย่างออกมาจากนั่นค่ะ โอ้ย ถ้าไผกลับเข้าไปอีกพี่น้อง อยากมีเงิน อยากมีทองยากพี่น้อง กินความป้อย กินความด่า กินความแสก สาบแซมเดียวกันนั่นแหละ ทั้งป้อย ทั้งด่า ทั้งสาป ทั้งแส่ง เพื่อสิได้เงินวิกพี่น้อง เอานำผู้ใดก็บ่ดี เอานำผู้นี้ก็บ่ดี ถ้าอันอีผีปอบนั่นแหละไปจ่ายให้มีหน้ามีตา <laughs> โอ้ย มันอยากได้หน้า มันอยากได้ตา อีอันนี้หั่น เจ้ายังบ่ฮู้ดอก สุดยอด เจ้าสุดยอด เออ พูดเชื่อก็เชื่อ ใช่ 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 ผีปอบ ใช่ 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 ผีปอบพูดอะไรออกมา ข้าเชื่อหมดเลย ข้าเชื่อหมดเลย <laughs> ผีปอบสิกินตับ ผีปอบสิกินไตแล้วบัดนี้ ผีดิบมันสิจกกินไส้ ผีดิบสิจกกินพุงแล้วบาดนี้ สิบ่ให้เหลือหยังจักอย่างแล้วบาดนี้ ก็คิดเบิ่งละแม่ ก็คิดเบิ่งแหละเนาะ คนรวย บ้านเมืองเอ้ย คนรวย เออ คนรวย คนละ มีเงินล้านเงินแสน ลงมาถม มาเป็นสวนทุเรียน ปลูกต้นใดก็ตาย ปลูกต้นใดก็ตาย <laughs> คันมันตายแล้วสิเฮ็ดจั่งใด มันตายไปละ สงสัยปลูกพริกขายบาดนี้ <laughs> โอ้ย สะใจ พี่น้อง สะใจได้ เพราะว่าคนคนนี้เว้าใส่แม่ออมสินนี่ โอ้ เจ็บใจขนาดพี่น้องเอ้ย อันเจ็บใจเรื่องกุ้งนี่แหละ บ่ได้เจ็บใจเรื่องหนัง หาว่าแม่ออมสินนี่เอายาฆ่าปูลงฆ่าของลูกเขยมัน เดี๋ยวนี้มันก็ว่าลูกเขยมันว่าเข้าใจแล้วว่าแม่นผู้ใดเฮ็ด แต่ว่าแม่ออมสินบ่ยอม เพราะว่าแม่ออมสินบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ฆ่า บริสุทธิ์ผุดผ่องจิตใจ ไผบ่เชื่อก็อย่าเด้อ แม่ออมสินสิออกมาเว้า อ้าว คันบ่เฮ็ดเป็นหยังคือออกมาเว้าบ่อย่าบ่เซา สิเว้าอยู่นี่ ซี้แหย่อยู่นี่ เออ ย้อนมันความจริงแหละ อีผีดิบมันจึงบ่ออกมาเว้าหาพี่น้อง พาเดียวไปตระเวนกินของฟรีพี่น้อง กินปีของฟรีอยู่วัด วัดใดก็บ่ยัง วัดใดก็บ่เหลือดอก คันว่าของฟรีบ่ บ่ได้ไปทำบุญดอก หาว่าไปทำบุญ ไปทำบุญกัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ พี่น้อง มันบ่แม่นดอก ตั้งไปโกยเอาขนมข้าวต้ม ขาเกาะขาไก่แบบของทอดของจืน เอาใส่กระบะรถแล้วก็มานั่งกินแหละบาดนี้พี่น้อง พอไปเอามาแล้วก็ ข่อยทันได้ออกไปสิใดสิตัวเอ้ย เป็นหยังจังเว้าอีก สิเว้าอีกนี่แหละ เว้าเรื่องกุ้งๆ ละพ่อมื้อนี้ หาว่าแม่ออมสินนี่ฆ่ากุ้ง มันบ่แม่น ลงล้างเงินล้าน เงินแสน เงินหมื่น ไผสิไปกล้าเฮ็ด ไผสิกล้าทำ แม่ออมสินยังเลี้ยงกุ้งอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้อารมณ์ดีอีกแล้ว แม่ออมสิน <laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง แม่ออมสินมาอีกแล้ว เสียงแว่วๆ มาอีกแล้ว วันนี้มีเฮพี่น้อง วันนี้มีเฮ บ่เว้าถึงหยัง สิเว้าถึงแต่บ่อกุ้ง เกี่ยวกับเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้สนุกแน่ ภาคที่ 11 พี่น้อง ภาคที่ 11 ก่อนจะเข้าเรื่อง ก็ขอให้ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่ออมสิน แล้วก็ให้คนที่เขาเอาคลิปแม่ออมสินนี้ไปลงให้ ขอฝากช่องของแตชาแนล ชาแนล ชาแนล <laughs> อารมณ์ดีแต่เช้าพี่น้อง วันนี้แม่ออมสินอารมณ์ดีมาก ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด เว้าเรื่องถึงอีผีดิบนี่ไม่ต้องเครียด สนุกแน่ สนุกแน่ ถามแม่ออมสินมาได้เลย ถามที่คนเขาลงคลิปให้ได้เลยพี่น้อง ข่าวด่วน ข่าวด่วน อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ข้ามไปตรงท่าแขกแขวงคำม่วนเด้อ บ้านแม่ออมสินเด้อพี่น้องเด้อ แขวงคำม่วน ม่วนแท้ๆ มีแต่คนใจดีทั้งนั้น ขอบพระคุณเมืองไทยเด้อ ที่ให้คนลาวมีบ่อนทำมาหากิน บ่ได้ลบหลู่เรื่องใดเด้อ อันนี้เรื่องของส่วนตัวของแม่ออมสิน สิมาเว้าเรื่องอีผีดิบให้ฟัง อย่าใส่อีอันดอกทองนะ มันสวยเกินไป <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยว FC ที่น่ารักทุกๆคนเลย ถ้าใครมาเข้าเบิ่งกะ ขอขอบมกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งแม่ออมสิน ที่เป็นกำลังใจ ถึงคนที่บ่เข้าใจ ก็ขอบมกขอบใจ ต้องให้เข้าใจว่าแม่ออมสินเป็นหยังจังมา ตั้งชื่ออีผีดิบ มันสมควรชื่อผีดิบ ชื่ออีปอบภาค 11 ที่ปากเหวอ ที่คนหนึ่งค่ะเป็นแฟะ เป็นแกะ <laughs> ต้องอารมณ์ดีพี่น้อง คุยโทรศัพท์ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด พี่น้อง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียส บ่แม่นสิออกมาสายมิโลแล้ว จัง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  บ่เอา บ่เอา บ่เอาแบบนั้น ไม่เอาเลยแบบนะ เรื่องทั้งเรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ว่าเทวดาขายหน้ามัน ในระหว่างปีนี้แม่ออมสินสิเจาะเข้าไปลึกๆ เจาะเข้าไปในบ่อกุ้งบาดนี้ มรหกทั้งเป็นได้บ่อกุ้งนะพี่น้องเอ้ย มรดกแหละ อเวจี ถ้าไผได้ออกมาจากนั้น ปู๊ ร่ำรวยอย่างใหญ่เลย ถ้าไผกลับเข้าไปอีกนี่ มีแต่เรื่องปวดหัว มีแต่เรื่องรำคาญ มีแต่เรื่องสับสนกัน ซ้อกัน พี่น้อง แม้แต่ลูกน้องยังน้อยๆก็ตาม สับส่อสนขนาดเลยแหละ อยู่นั่นนะ ดีนะ ยังได้อัน <laughs> บ่อกุ้งเป็นอันสวนทุเรียน <laughs> โอ้ย ขำ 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 หัวเราะเยาะ หัวเราะเยาะ เราะเยาะ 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 พี่น้อง <laughs> ยังดีนะ เปลี่ยนมาเป็นสวนทุเรียน ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นสวนอะไรก็ไม่รู้ สงสัยเป็นสวนพริก <laughs> สวนพริกดีไหม สวนพริกดีไหม หรือว่าจะสวนมะเขือเทศ <laughs> มื้อนี้สิมาขำๆ ให้แม่ออมสินแม่เว้า เห็นอีผีดิบมันลงอยู่ มันบอกว่า สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารัก มื้อนี้ผีปอบมาค่ะ <laughs> พามาดูสวนผีปอบว่ะ นี่สวนทุเรียนของผีปอบเด้อ โอ้ย โอ้ย อุ๊ย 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 พูดไม่อายปาก พูดไม่มียางปาก <laughs> กดไลค์กดตะไคร้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณที่คนที่ไม่เข้าใจ ก็ดีที่สุด เพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจแม่อมสิน เว้าออกไปกะไม่รู้เรื่องนำแม่อมสิน แม่อมสินบ่ได้เว้าใส่ทุกคนนะ เว้าใส่อีนี่ หนึ่ง อีผีปอบ สอง อีผีดิบ สาม อีหน้าแบน สี่ บักเหยิน ห้า แพะ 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 ตัวแพะฮะ หัวหน่วยมันตัวแพะนะ <laughs> บ่ได้เว้าหยาบคายหยังเด้อ ขอขอบมก ขอขอบใจทุกกำลังใจทุกไลค์ ทุกๆ ที่น่ารักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละ